สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจลงสามเล่าในวันที่ 12 ธันวาคม 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับ ครับ วันนี้ผมมีข่าวที่จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับ ข่าว TNLA เลิกกับทหารพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันทางภาคเหนือของรัฐฉานที่น้ำสั่นนะครับ ทำให้ทาง TNLA เริ่มพี่น้องประชาชนชาวตะอางได้หนีภัยที่การรบกันครับ ฝ่ายกองทัพพม่านะครับ มีการทิ้งระเบิดและใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีชาวบ้านและพลเรือนชาวตะอางนะครับ มีการได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก และทหาร TNLA ก็ได้มีการเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับ ในเวลานี้ก็อยู่ในการตรวจสอบและให้ข่าวอยู่นะครับ ผมก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับ เรื่องของการสูญเสียทั้งสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายทหารพม่าที่ใช้ทางอากาศยานและเฮลิคอปเตอร์เข้าไปโจมตีและทางภาคพื้นดินนะครับ เข้าไปโจมตีในพื้นที่ของตะอาง TNLA ในจังหวัดน้ำชันนะครับ ทำให้ทหาร TNLA ที่ได้ประจำการทางภาคพื้นดินนะครับ ในการสูญเสียไม่ต่ำกว่า 30 กว่ารายนะครับ ฝ่าย TNLA ก็มีการร่วมมือกันกับ PDF ที่เป็นชาวพม่าเช่นกันนะครับ ในการเข้าจู่โจมตีในฐานของกองทัพพม่านะครับ แต่กองทัพพม่าก็มีการโจมตีเช่นกันนะครับ ทำให้อย่างดุเดือดนะครับ ทางในจังหวัดน้ำชันมีการอพยพออกจากพื้นที่และพลัดถิ่นกันเป็นจำนวนมากนะครับ สุดท้ายก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าผมทราบรายงานรายละเอียดอย่างเพิ่มเติมก็ผมจะรายงานให้พี่น้องซ้ำอีกทีนะครับ วันนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ